ถ้าใครจะถ่ายถ่ายรูปหันหน้ามาทางนี้นะครับเพราะว่าแสงเข้าตรงนี้
แสงเข้า
ฮะในช่างใหญ่
อ่ะถ่ายให้นะทีคนเลยนะหนึ่งสอง โอเคครับคนต่อไปครับสามลูก
สามลูก
หนึ่งสอง เป็นภาพนิดนึง โอเคครับขอบคุณครับ ใครครับใครครับใครเอาไหมครับ มีไหมครับมีไหม อ่ะมาครับเดี๋ยว หนึ่งสอง เป็นภาพนิดนึง โอเคครับขอบคุณครับ
ยกไม่ทันเลย อ้าวไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอนไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยมือถือค่อยไหม
อ่ะหนูถือไม่ได้อะถ่ายรูปแบบ หนึ่งสอง
ก็ไปยืนอยู่ข้างห้วยอ่ะ นะ เขาลูกคู่
มีของแถม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แต่หนูหนูแคปแล้วไงหนึ่งสอง โอเคนี่ครับ
ถ่ายยัง
ถ่ายถ่ายใช่ไหมโอเค
ถ่ายแล้วไม่ใช่
หนึ่งสอง
ของแถมของแถม
โอเคครับ
ฮะสามลูก
รัวๆกล้องนี้นะครับพี่โอ
ถ่ายยัง
หนึ่งสองเต็มตัวนะคะหนึ่งสอง โอเค แจกดีแจกดี พี่บุ๋มนะมา โดนแย่งเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
พี่ฝากถือก่อนฝากถือก่อน
ใครเนี่ย
ไม่ต้องแย่งกัน
หนึ่งสอง
แต่ทุกคนทุกคน
หนึ่งสอง โอเค พอดีพอดีโอเคจ๋าเขาหน่อยไหม
เอ้ยถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายได้เช้าอ่ะแม่
อ่ะพี่บุ๋มพี่บุ๋ม ไม่เบื่อ
รู้ได้ไงโซ่บอก
หนึ่งสอง อ่ะรูปนั้นเราเก็บแยก โพสไปพี่บุ๋มหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเค
ไม่น่าจะสั่นแล้วนะพี่สองปีแล้วนะ
อะไร
เขินเหรอ ใคร ยังเขินเหรอ
ถ่ายเดี๋ยวแล้วนะ
ตัดผมครับ
ที่ถ่าย
อ่ะเฮ้ย เอาเอาถ่ายหมด
แข่งกันไหมพี่อินมือเดียวกับสองมือ
ดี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 งานดีงาน ก็ขอน่ารักน่ารักหน่อย
พี่ลองบอกอย่างที่สั่งพวก
ละลาย
บอกอย่างที่สั่งพวกพี่ทำดิ
ได้เหรอต้องไปทำให้
เออที่นี่ถ่าย เสา
ที่ไหนที่ไหน
โรงเรียน
ทานตะวัน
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 ทานตะวันป่ะ
ทานตะวันครับ
เอาให้แน่เอาให้แน่
ดูตารางก่อน
ที่สมุทรสาครใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
พรุ่งนี้ซ้อมใช่ไหมโซ่
เออสมุทรสาครไม่ใช่สมุทรสงคราม
อยู่เต็มไปหมด
สมุทรสงครามไปอีกนิดนึง
แดงสองมาโตสอง
ครับ
กินอะไรมาส่งขึ้น กินน้ำเยอะสิ
วันนี้ขายาวเนาะ
กินน้ำเยอะกินน้ำเยอะ
แต่ขาสั้นและขายาว
ขายาว
โรงเรียนทานตะวัน
ก็ที่เดิม
มันเจอสิบหกไหม
วันเสาร์ใช่ไหมเจ็ดโมงเลิกดึกกี่โมงนะเจ็ด
น่าจะไม่ดึก
เจ็ดโมงเช้า
ไม่ดึกเช้าค่ะ แต่แค่บอกว่าไม่ดึก
ใช่วันนั้นสุด
ได้ข้าวเว้ย
เฮ้ยอย่าเล่นสิ
เออ
ไหวปะ
ๆกลางเดือน กลางเดือน
กลาง
กันยาถึงต้นเดือนพฤศจิกา
มันถ่ายเร็วอ่ะ เพราะว่ามันเข้าสี่ตุลา
พฤศจิกา
แต่ว่าคงไม่ถ่ายทุกวันหรอกครับ ถ่ายที่
ธันวาธันวา
สี่วัน
โอ้เยอะอยู่นะ
อ๋อเล่นเล่นเป็น
เป็นอยู่
จริงเหรอถ้าบอกไม่ต้องไปเรียนแล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วใช่ไหม
บอกแล้วว่าอยู่อย่างเงี้ยเล่น
เมื่อเช้าพี่ถามเขาก็บอกว่าไม่ต้องไปเรียน
เล่นหมดเลยก่อนสามอย่าง
หาโทรศัพท์ไม่เจอไม่ว่าเจอ หาพัดไม่เจอหาเมื่อวานเข้าบ้านคนอื่นเฉยเลย เข้าไปถึงโอ้ยนั่นน่ะไอ้ไอ้นั่นนะจดหมายในตู้จดหมาย
คือคอนโดเหรอ
บ้านเนี่ย
อยู่มากี่ปี
ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ได้มาแล้ว
ทำฝานะเขาพังอีกแผ่นฝาแต่แต่แล้วทำไมไม่ใช่บ้านกู
ไม่รู้จักเลยอย่างเงี้ย
โอ๊ยเกือบไม่ทันน่ะ
มีชาร์จสำรองไว้มันดิ
เอาดิ
เมื่อกี้ปลั๊กชาร์จทั้งหมด
เอาดิ
เราฟังเขาไม่ได้นั่น เขาไม่ได้ใส่ประตูเราก็ไม่ได้ใส่ประตูบ้านเราวันนั้นพอดีอ่ะต่างคนต่าง
กดกันกดกัน กดกัน
พรุ่งนี้อาจจะไม่มานะครับ
ก็บอก
ซอก
วิทย์บอกด้วยนะ
น่าน่าจะไม่มาแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคโอเค
ครับแต่ว่าแถลงข่าวอาทิตย์หน้านะ
ไม่เปลี่ยนใช่ไหมสิบเก้าใช่ไหม
ไม่ทัน
ตาม
น้องจน
แล้วภาพเป๊ะยัง
ไม่เป็นเลยครับ
ชอบคำว่าจิกมากเลย
ไม่ค่อยได้มาเลยอะ
พรุ่งนี้ไปไหนไม่มาซ้อม
อ๋อไม่บอกครับ
ไม่ถาม
อย่าเห็นทวิตบอกนะ
อย่าทวิตบอกตอนตีห้าอย่าบอกนะเดี๋ยวตาม
พรุ่งนี้มากี่โมง
พรุ่งนี้ไม่แน่
ไม่มาไม่มา อ้าวก็ไปแล้วจะกินก๋วยเตี๋ยวไง
เออกินก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
ป้าจะมากินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้
กลัวมาไม่ทันครับไปทำเรื่องเรียน
อ๋อ
น่าบอกแล้วที่หนูถามไม่บอกเราดูสิ สองมาตรฐานน่ะ
อืมหน่งอย่าน้อยใจ
ไม่น้อยใจ นี่ถ่ายคลิปเหรอรักโซ่นะ
ไม่ทันละ
พี่ผมเปลี่ยนที่กัน
เอาไปดิ ทำไมอ่ะ
มุมตรง
อืม
ไม่ต้อง
มามาใครมาเพิ่งมาถึงมั้งครับรถติดไหมครับ
ๆไม่มีมาสักพักแล้ว
ตอนพี่มาไม่ติดอ่ะ
มามาเรือ
ก็มาเรือรถไม่ติดฮะ
กลับเรือไหมล่ะ รถไม่ติดแน่นอน
มาเรือรถไม่ติดแล้ว
ไหนลูก
อ่ะเอากวนอีกนะ เดี๋ยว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 
เหนื่อย
ทำไมเป็นสิว แพ้ปะ
ไหนครับ
สิวหนุ่ม
อ่ะน้องไม่มี
สิวสาว
ใคร
สิวสาวกำลังขึ้นไง
กรอบเลยพี่กรอบเลย
เหรอ
ทำอะไรนะ
เหมือนแพ้อะ
เดียว
กรอบเลยกรอบ
กอด
ว่ายน้
กอดใครกอดโซ่
ำน้ำโดนหน้าก
อดได้เปล่า กอดได้เปล่า
ได้ได้
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ย
ครับผม
เอ ครับ ขอบคุณที่ให้กอด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กลับมาเด้อ
โทษนะคะ
เฮ้ยขอโทษ
เอาพ่อมามาเหรอ
เปล่าจะให้พี่วิว
พี่เบลขอบคุณมากนะ เป็นพี่ที่ดีมาก
น่ารักจังเลยเหมือนโดเรมอนเลย
ของไม่แกนะ
กลับแล้วครับ
เอาตาย
ใช่
โลกไปแล้ว
ได้เลยครับ
บินจะบินกลับไปเลย
เอาไปเนี่ย
ใจ
ลูกไปถ่ายรูปก่อน
ได้ป่ะแม่
พี่โก้อยู่ตรงนี้ถ่าย
ไม่นี่ก็ไม่
ไปเนสด้วย
บายบายถ่ายรูปรวมตรงนี้หน่อยครับพี่เป้าเนส
นั่งเลย
เออ
แต่ไม่ดีเนี่ย
อารมณ์ลบลบ
อ้าว
อ่าอ่าอ่ามามา
พี่เฟชพี่ไออยู่ไหนเนี่ย พี่เบลเหรอ ไอ้อะ ไอ้อะดวงอยู่ไหนดวง ดวง เอาโป้อันนี้ดวงใช่ไหมโป้ ขายส่ง
พี่พี่ พี่เตยได้ไหม ครับหนึ่งสองสาม
หน้าหลัก
สวัสดีค่ะ
ร้องเพลงจีนให้ฟังหน่อย ร้องเพลงจีนให้ฟังหน่อย
ติดแปดทำไมฮอร์โมนฮอร์โมนฮอร์โมนนอนนะต้องนอน
ชิดชิด
นอนเลยนะ
บายกันนั่งลงมาดี
ไอ้เนี้ยชิดชิด
ๆ ไม่ได้ใช่ไหม
กระทบกันไหม
เออ
เออให้เข้ามา
เออนั่นแหละ
หน่อย เออ
เออ หนึ่งสองสาม
ดูทำหน้า
หนึ่งสองสาม
แต่ละบ้านบ้านไหนบอกเขาด้วย ใครเป็นแอดมินบ้าง
ซื้อหน่อยใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
บ้าเจอกัน อะไร See you see you เจอกันเจอกัน
เจอกัน
แล้วพี่คุณมีรูปจะโชว์
อะไรหรอ
รู้สึกสวยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โทษค่ะ
พี่ครับ พี่ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก
ผักไป
วันนี้เหนื่อยมาก
ก็
ครับ อะไรคืออะไร
บราวนี่ ช็อกโกแลต